ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ อันนี้แหละตามป้าย <laughs> แม่น้ำสแกกังเรากำลังจะ
มีหกห้อง
สแกสแกกรังเหรอ ถูกไหม
เออ
แม่น้ำสแกกรัง
อุ้ยร้านนี้คนก็เยอะว่ะ ทั้งชั้นบนชั้นล่างเลย
มีคาเฟ่เป็นคาเฟ่ไหมร้านอาหาร
ที่ใช่ร้าน
มุมสแก
คาเฟ่มีอาหารมี มีกาแฟ
จริงๆแล้วสะพานนี้เขาให้เราเดินตรงไหน ให้เราเดินตรงบันไดหรือว่า
บันไดอ่ะที่อันที่เดินอันเนี้ยคือมอไซค์กับรถเขาขับนั่นไงมาแล้ว
เราเรา เฮ้ย ก็มอมอไซค์ผ่านได้ แต่ว่า
ใช่รถยนต์ไม่ได้
<laughs> แต่ว่าทำไมทางมอไซค์มันใหญ่จังเลยล่ะ
จักรยาน
เผื่อสวนกัน
เดี๋ยวเผื่อสวนกัน
อ๋อ นี่เรากำลังข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูตรงฝั่งนู้น
ทำแบบดั้งเดิมไว้อะ
อันนั้นคือวัด ฝั่งตรงข้ามคือวัดใช่ไหม
ใช่เรียกว่าวัดวัดโบสถ์
แล้วคืออยู่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
รอห้าใช่
แต่ว่าเขามีการบูรณะใหม่ด้วยใช่ไหมเพราะมันยังดูแบบว่า
ใช่ใช่ ให้มันดูแบบ
ยังดูใหม่อยู่
ใช่คงสภาพเดิม
อืมแต่คือรูปแบบอะเหมือนเดิม แต่เขาอาจจะมีทาทรงทาสีอะไรอยู่
ใช่ให้มันไม่พัง เนี่ยเมื่อก่อน
นกเยอะมากเลยอะดูดิ
เมื่อก่อนน่ะน้ำมันเยอะนะ
เนี่ยเหรอ
แต่ตอนเนี้ยสองฝั่งเนี่ยแทบจะจับมือกันได้แล้วเธอ
ที่เธอบอกว่า <laughs> ตลก
น้ำมันแห้งอ่ะปกติน้ำมันถึงตรงนู้นเลยนะ
ทำไมน้ำมาถึงแห้งอะ
แต่เนี่ยน้ำแห้งไง
อ๋อ ถึงตรงฝั่งนู้น ตรงตรงที่เป็นขอบตลิ่งนั้นใช่ไหม
ขอบอ่ะเออ โหหญ้าอย่างงามเลยอ่ะ
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้น้ำมันแห้งลงเยอะอะ
ใช่น้ำมันแห้งก็แม่สายใหญ่เจ้าพระยาไม่ปล่อยมา มันไปทางนู้นหมดเลยอ่ะ
เอ้ย เหรอ
มันมีประตูน้ำที่มาเส้นนี้แต่เขาปิด
อ๋อ
มันก็เลยมี
วัดอุโบสถเหรอ เอ้ย วัดอุโบสถารามเหรอ อุ เอ้ย วัดอุโปสถาราม เอ้ย อ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> อ่านเองแล้วกัน ตกภาษาไทยวะเนี่ย นี่ข้ามฝั่งมาแล้วก็จะไปอยู่ตรงลานวัดแบบนี้นะครับ
ก็จะเป็นฝั่งตลาดเนี่ยตลาดเย็นเห็นไหม
ไกด์คนนี้เขาเป็นไกด์ <laughs> ว่ายังไงนะคะไกด์
ที่เป็นร่มๆนะคือตลาดตอนเย็นตลาดริมน้ำที่ขายกับข้งกับข้าวอะไรเงี้ยเห็นไหมแม่ค้าขายกันทั้งนั้นเลย
อ่า แต่ตลาดตอนเย็นนี่เขามีทุกวันปะ
มีทุกวัน
แล้วถนนคนเดินอ่ะ
มีเฉพาะวันเสาร์
เฉพาะวันเสาร์เลย
ใช่
วันอาทิตย์ก็ไม่มี
ไม่มี มีวันเดียว
<laughs> นี่มาถูกวันนะเนี่ย ทุกคนฉลอมอันใหญ่มาก เอาไปใส่อะไรครับ ไกด์เขาเดินนำเราไปแล้วครับ เขาไม่รอเราแล้วครับ ไกด์จะพาไปไหนครับ
ปวดฉี่ไหม
เออปวด
ไปฉี่ตรงนี้ก่อนแล้วก็หลับเขาไปเลย
ได้ค่ะ
ถึงอุทัยไม่ต้องอุทธรณ์ ทำแล้วก็นอนที่เมืองอุทัย
ฮะ
เป็นคำพูดที่เขาพูดเฮ้ยกล้วยไม้เอื้องสวยอ่ะ ของแท้นะเนี่ย
แท้จริงเปล่า
ของปลอมว่ะ โอ้โห อุตส่าห์เดินมา
<laughs> เอาซะเหมือนเลย
เฮ้ยของจริงของจริงของจริง
เอาตกลงปลอมหรือจริงเนี่ย
จริงจริง ตอนแรกคิดว่าปลอมอ่ะเธอมันสวย เราเคยปลูกไว้ที่บ้านต้นหนึ่งแล้วก็ตายไปแล้ว
เออ
มันเป็นแบบเอื้องผึ้งอ่ะที่แบบ
แล้วอันนี้อะไร
ที่มันขึ้นเหมือนฤาษี มันเป็นเอื้องผึ้งอ่ะที่แบบ เหนือเหนือที่แบบธรรมชาติอ่ะ
เราขึ้นกับต้นอื่นเหรอ
กล้วยไม้ธรรมชาติสวยอ่ะ
เออสวยจริงอะ
เหมือนของปลอมเนาะ เห็นครั้งแรกอุ้ยปลอม
เธอจะบอกของจริงเป็นของปลอมไม่ได้นะ
เสด็จมาที่อุทัยอ่ะ
ผ่านตรงเนี้ยเหรอลองมาจากไหนอะ
ล่องมาจังหวัดเราอ่ะ
ลองมาจาก
ทางเรือ
ไม่ไม่ล่องมาจากบางกอก <laughs> เออพระนครดิ
พระนครเออ
อ๋อแต่ตอนนี้เป็นร้อยสิบห้าปีได้แล้วใช่ไหม
ใช่สิบเอ็ดหลายปีแล้วอ่ะประมาณสิบห้าแล้วเนี่ย
อืม สิบห้าปี
ถ้าถ้านับปีปัจจุบันนะ
เสด็จประพาสต้นเมืองอุทัยธานี
เสด็จมาเมือง
อันนี้เขาจำลองภาพเฉยๆใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ของจริง
เออมันคงไม่น่าจะเป็นแบบนี้หรอก
ไป
จำลองภาพมา
ไปซื้อของกันเดี๋ยวมาดูประวัติศาสตร์
และอันนี้ก็เป็นแบบ
เรือ
เรือ
ท่านเสด็จมา อำเภอตัวเมืองใหม่อ่ะเออ
อ่า
นี่แหละ
ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นอำเภอเมืองเอ้ย
นี่
เป็นอุทัยใหม่
พญาอุทัยธานีเป็นเพื่อนกับพญาชัยนาท ชัยนาทก็เป็นไทย
ชัยนาท
อันนี้ด้วยนะ
เออแต่คนละชัยกันแต่คือคือจังหวัดชัยนาท
ในเวลานั้น นี่ไทยก็เป็นไทยอย่างนี้
<laughs>
ไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกจึงทรงกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนรูปแบบธงช้างอีกครั้งโดยเปลี่ยนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีแถบสีแดงสามแถบสลับสีขาวสองแถบเหมือนกับธงชาติไทยในปัจจุบัน
อันนี้อ่ะ
แต่มีเพียงสีแดงสีเดียว ซึ่งตรงนี้เรียกว่าธงแดงขาวห้าริ้วแต่เมื่อทรงพิจารณาดูแล้วไม่เป็นที่พอพระราชหฤทัยเพราะดูจืดชืดไม่งดงามจึงทรงคิดหาวิธีตกแต่งให้งดงามทรงระลึกถึงสีน้ำเงินอันเป็นสีแห่งพระราชวันพระราชสมภพจึงทรงยึดถือเป็นสีประจำพระองค์อยู่แล้ว
เออ อ๋อ
จัดให้เป็นรูปริ้วผ้าใหม่โดยนำสีน้ำเงิน ที่ใหญ่เป็นสองเท่าของสีขาวและสีแดงไว้ตรงกลางขนาบด้วยสีขาวทั้งล่างบนโดยมีสีแดงอยู่ริมทั้งสองข้างทรงพระราชทานนามว่าธงไตรรงค์ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองสี่หกศูนย์ ได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติธงปี สองสี่หกศูนย์ ให้ใช้ธงใหม่เป็นของสยาม
เหนื่อยไหม
เห็นไหม
เหนื่อยไหมอ่านแล้วจบเชียว
เหนื่อย เห็นไหมมันมีที่มาเราไม่ได้มั่ว
เราก็ไม่ได้บอกว่าเธอมั่วสักหน่อยเหมือนเวลาเขาเอาธงมาโบกต้อนรับใช่ไหมเวลาเสด็จอะแล้วมันกลับหัว
อืม
นี่คือศาลาแปดเหลี่ยม เออใช่ไหมใช่แหละแปดเหลี่ยม
ความรู้อยู่ตรงป้าย
ความรู้อยู่ตรงปลายต้องไปอ่านความรู้อีกอะ อยู่ริมแม่น้ำสแกกรังนะครับ คุณไกด์ผู้ชื่นชมกับธรรมชาติทุกหย่อมหญ้า
ก็รู้สึกว่ามันสวย
บ้านเธออยู่หน้าเขาหรือหลังเขาข้างเขา
หน้าเขาจ้ะ อย่าว่าเราเป็นคนหลังเขานะ
ไม่ได้ว่าเราก็ไม่รู้ไง
เราอยู่หน้าเขา
ว่าเขามันอยู่เออตรงนี้มันอยู่หน้าหรือหลัง
เราอยู่หน้าเขาจ้า
นี่อันนี้คือโรงพยาบาลของหมอแหม่มเบนจี้นะคะ เหมือนเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเลย
จุ๊บเดี๋ยวโทรบอก
เป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอใช่ไหม
เดี๋ยวโทรบอกให้พี่รัดลงมาดีกว่า
เฮ้ยแม่ง หลายตึกจังเลยอ่ะคนดูดีอ้าวอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่
เนี่ย จุดนี้เลยที่แต้วโผล่มา
บอกมา
จุดนี้เลย
ในละครใช่ไหม
ใช่
ไว้วันหลังต้องมา เนี่ย อุทัยกว้างมากเลยอ่ะ ดูดิ ติดกาญจนบุรีด้วย แบะเดี๋ยวเราไปเดิน ตอนนี้เราอยู่บนเขา
เนี่ย
สแกกรังเหรอ
ถ้าไฟติดมันจะเป็น
ตอนนี้เราอยู่กับไกด์ของเรานะคะ ที่เป็นไกด์กิตติมศักดิ์ชื่อว่าคุณหมอแหม่มเบนจี้นะคะ ปกติก็คือเป็นหมอ เป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ แต่ว่าวันนี้มาเป็นไกด์ให้เราอีก รู้ทุกอย่างในเมืองอุทัย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณเบนจี้
วัดสังกัดรัตนคีรี
โอ้ยมีชื่อเต็มด้วย
อันนี้ยอดเขาสแกกัง
อือฮะ แล้วทำไมเราไม่เดินจากตรงนี้ขึ้นมา
อย่าคิดเสี่ยง
เท่าไหร่นะ สี่ร้อยสี่สิบเก้าขั้นเหรอ
สี่ร้อย เก้าสิบ
อะ
เก้าเอ้ยสี่ร้อยสี่สิบเก้าขั้น
เออ อันนี้เราเดินลงบันได เราไม่เดินขึ้น เราสวนทาง แต่ไม่ได้จะเดินลงไปถึงข้างล่างขนาดนั้น จะมาถ่ายรูป ประมาณไหนดี เล็งก่อน สั่นใช่ ตึ้ง นี่ไง คุณไกด์กิติมศักดิ์ของเรา ไม่โฟกัสเลย ตึง เอาประมาณนี้ ถอยลงไปอีกหน่อย ตึงตึงโอเค ตรงนี้แหละ เขาถ่ายรูปกัน แล้วตอนนี้เราก็สมมุติว่าเรากำลังเดินขึ้น เดินขึ้นตรงนู้น ถามว่าเราเดินมาจากตรงนั้นไหม ตรงนู้น ตรงนู้นไหม ก็ไม่ ก็คือ เราเดินมานิดเดียวแล้วก็เดินขึ้นกลับมาใหม่ เพราะเราเดินมาถ่ายรูปเฉยๆ ตามนั้น อันนี้คือวิถีของคนไม่ต้องเหนื่อยมาก มาทำเป็นแอปแอป มาเดินขึ้นเขามา สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น ที่ไหนได้คือขับรถขึ้นมานี่แหละ แล้วก็เดินลงไปเพื่อถ่ายรูป วิวอุทัยธานีจากยอดเขาสแกกรังแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ยอดเขาสแกกรังนอกจากจะมีวัดไทยก็มีวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีเสามังกรแบบนี้ด้วย แต่ว่า วัดอยู่ตรงโน้น อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ เอ้ยห้องนิทรรศการ ตรงฝั่งนี้นะคะเป็นต้นไทรที่สมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เก้าทรงเสด็จขึ้นมาปลูกไว้และตรงนี้ก็คือต้นโพ ที่รัชกาลที่เก้ามาปลูกไว้ อันนี้เลยเป็นที่มาของคำว่าร่มโพ ร่มไทรแน่ๆเลยนะ
ของคนจังหวัดอุทัยธานี
ใช่ไหมคะคุณไกด์
นี่อันนี้ของ พระสมเด็จพระปฐมมหาชนกล้อหนึ่งอันนี้เป็นใช่
รัชกาลที่หนึ่ง
อันนี้เป็น
อันไหนอันนี้เหรอในนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่แล้วฐานที่เหมือนในโลกอะมันจะมีแค่ไม่กี่อัน วิใบหญ้าเริ่มแตกแล้ว เดี๋ยวเราขอดู reference หน่อยนะว่ามันมีกี่อันในโลก
อ๋อ
เราเรา
คุณไกด์
หลักฐานเรายังไม่ไม่ชัวร์ว่ามัน
คุณไกด์จะพาเดินเข้าป่า
แต่เราไม่ได้มาตั้งเจ็ด
จึง ตอนนี้เราก็จะเปิดเพลงวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ก็ได้อยู่
เดินตามไกด์นะทุกคนเราขึ้นเขาสแกกังแล้วเราก็ได้มาเดิน ขึ้น ป่า เออขึ้นเขาขึ้นป่าจริงๆด้วยแบบนี้ <laughs> คุณไกด์ <laughs> ไปไปไปตั้งใจเดิน ก็คือมัวแต่ถ่ายอ่ะสักพักก็คือสะดุดนะถ้าหายไปก็คือไม่มีอะไรสะดุดไปแล้ว มันมีทาง
มันมีทางให้เดินไง
อ่าแบบทำ
คนนานๆทีคนก็จะขึ้นมา คนก็รู้ว่า
ทำทางไว้แล้วเธอเมื่อกี้เธออ่ะไม่เดินขึ้น สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นแต่ตอนเนี้ยก็คือไม่ต่างนะรู้ยัง
แต่นี่ทางเรียบทางเรียบ
ทางเรียบอะไร
ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ
<laughs> ตอนนี้ก็คือไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็ยังจะพูดอยู่ ทำไมไม่บอกจะได้หยิบน้ำมา
ก็คิดอยู่เหมือนกัน
<laughs>
แต่คิดว่าเอออย่าเอามาเลยมันหนักหรือเปล่า
อ๋อ คิดถึงแต่ว่าหนักแต่ไม่ได้คิดถึงว่าจะกระหาย <laughs> มีความหอบเบาๆดูสภาพหน้า
หอบอะดิ
ผมตอนนี้ จากที่เหนื่อยอยู่แล้วก็คือเหนื่อยไปอีก ทดสอบสมรรถภาพไง
ใช่ความฟิต
ปกติที่ที่เราไปกันมันก็ต้องมีแบบนี้ ก็ถูกแล้ว มาเยือนถิ่นอุทัยของ
ทริปเดิน
คุณเบนจี้ทั้งที
ทรหด
ต้องเป็นทริปออกกำลังกายบ้าง
ทุกรอบทริปทำลายร่างกาย
<laughs> ทริปทรมานตัวเอง
ใช่ เจ้ายะ เคลิกตรงนั้นไปก็คือใช่และถึงแล้ว
คือ ไป
ตกใจ
อะไร <laughs> ตกใจกิ่งไม้เหรอ
จิ้งจก มีความเหนื่อยดิ
ไป เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างบนเลยดีกว่า บ๊ายบาย
ขึ้นแล้วลงอ่ะ คือนับหนึ่งสองเป็นสองรอบใช่ไหมแต่ลุงแกขึ้นเป็นสามเป็นสี่เลยอะไวมากอ่ะ
อืม อืม อือหือ
เหมือนเขาวิ่งประจำอ่ะเนี่ยเห็นไหมเริ่มเย็นๆเนี่ยตอนนี้ห้าโมงคนเริ่มมาแล้ว
เออ
แต่เราจะมาตอนที่คนน้อยไงสี่โมงครึ่งอะไรเงี้ย
เออ เฮ้ยแต่จริงๆแบบอุทัยก็ดีนะเก๋ดีอะมีเขาอยู่แบบเนี้ยซึ่งระยะทางไม่ได้ไกลมากมันอารมณ์เหมือนกับถ้าสมมติว่าเทียบกับต่างประเทศมันก็จะเหมือนฮ่องกงหรือโซลที่แบบว่าจะมีสวนสาธารณะอยู่บนเขาแต่อันเนี้ยด้วยความเป็นไทยที่ว่าก็จะเป็นวัดอยู่บนเขาแทนแต่ก็สามารถมาวิ่งหรือเดินออกกำลังกายขึ้นเขาได้
อ่า เนี่ยตรงเนี้ยเหนื่อยสุดตรงเนินที่ขึ้นไปเนี่ยถ้าขาขึ้นนะโคตรเหนื่อยเลย
อ๋อชันสุดเหรอ ชันสุดอย่างเงี้ย
ชันสุดตลอดเส้นทางตรงเนี้ยชันสุด
แล้วถ้าถึงตรงที่ชันสุดแกวิ่งหรือเดิน
เดินดิ ใครจะวิ่งล่ะ
ทำไมแกไม่วิ่งไงแกต้อง challenge ตัวเองไงแบบว่า
จะบ้าเหรอ
ฉันจะต้องวิ่งขึ้นไป
ขนาดคนที่เขาวิ่งเขายังต้องมาเดินตรงนี้เลย
จริงเหรอ แต่เวลาเรานั่งรถเราก็จะรู้สึกเหมือนมันไม่ได้ต่างอะนะ
อ่า
แต่ว่าเวลาลงไปเดินหรือวิ่งจริงๆอะมันก็จะ
ตรงนั้นนั่นแหละจุดเดียวเลยจุดพีคสุดอะโคตรเหนื่อยอะ
เออ อ๋อค่อนข้างเข้าใจแล้วที่แกบอกว่าถ้ามาคนเดียวก็จะเจอเพื่อนเพราะมันมีคนมามาวิ่งขึ้นเขาเยอะเหมือนกัน
ใช่
คนเดินเยอะอยู่ เฮ้ยแต่ว่าคนสูงอายุเขาก็มากันเนาะ
เขาก็จะกลับประมาณใช่เขาจะกลับประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงซึ่งเป็นตอนที่คนเริ่มมาเยอะ
เออ เห็นอยู่
เนี่ย ซ้อมกัน
อ๋
อันนี้ก็เป็นฟุตบอลจากทีมอื่นที่รถมาจอดเนี่ย
อ อ่าฮะ
มาซ้อมมาอันนี้
ไปจากสาร พัดแบบสารน่ะเหรอ
อืม
ลงลิเกเหมือนแบบอารมณ์ดูดูลิเกแต่ไม่มีแอร์ไงต้องมีพัดแทน
อ่า ตาโนมือ ไปตัดตัวคนออกเอาเองนะ
เออดี
เอาไม่ขึ้นเว้ยนั่ง
นี่คุณเวนจี้พาวนมาอีกฝั่งของทางขึ้นเขาสแกกรังนะคะ ซึ่งให้มาถ่ายรูปก็คือให้ถ่ายจากในรถเนี่ยแหละเนี่ยถ่ายเสร็จแล้ว <laughs> ไปได้เอาล่ะ
บ้าเหรอ
พามพามไปถ่ายรูปกัน
ถ้ารู้ว่าแกยังจะต้องนั่งนี้ฉันจะยังไม่ดับขัดเลย
นี่คือน้ำส้มคั้น น้ำส้มคั้นสดและก็ปั่น ที่คุณเบนจี้คนนี้ผู้เชี่ยวชาญอุทัยธานี เขาแนะนำว่า ร้านนี้ทำอร่อยแล้วเราก็เพิ่งไปเดินเขากันเสร็จ
ราคากันเอง
เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบปั่นอะ ถ้าไม่ปั่นก็ยี่สิบห้า
ถ้าไม่ปั่นก็ยี่ห้าใช่ไหมเดี๋ยวเราชิมกัน
ใช่ เขาคั้นตรงนั้นเลย เขาแบบเหมือน วัตถุดิบเขาดี
เออหันไปเห็นแกกำลังนั่งรออยู่ อืม ฮ่าสดชื่นเหมือนยืนบนเนินเขา
ใช่เราต้องการเย็นๆถ้าหลังจากลงมา
กับ น้ำส้มคั้นสดและปั่น จึงจึงจึง
ลงมาแล้วเรากินเนี้ยจะดีมากเลย
เออเออนะสดชื่นเลย
แต่เราต้องมานั่งรอ
เหมือนยืนบนเนินเขา
นั่งรอจนแบบเย็นอะ
พอเราไปขึ้นเขามา
จนเย็นแล้วอะก็แบบว่าเออ
ก็ก็ยังได้อยู่
ก็
ที่แปลว่าได้นั่นแหละเอ้ยนี่ร้านอะไรอ่ะทำไมคนเยอะอะ
หายอิ่มอยู่นะ คิงคองคิงกอริลลาก็อร่อยอยู่
อร่อยเหรอ มันเป็นร้านแฟรนไชส์
คล้ายๆไอเนี่ยหมีพ่นไฟอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เออแต่มันเป็นคิงคองแต่ถ้าที่หนองฉางจะมีทั้งคิงคองแมวพ่นไฟก็มีหมีพ่นไฟก็มี
แมวพ่นไฟ แมวพ่นไฟอ่ะเอ้ยอยากอยากไปร้านแมวพ่นไฟ
อืม
หนองฉางคือที่ไหนในอุทัยเหรอ
อำเภออีกอำเภอหนึ่ง
อ๋อแต่ว่าอยู่ในจังหวัดแกใช่ไหม อันนี้สวยอ่ะตรงเนี้ย
ใช่แล้ว บ้านคน
เหมือนเหมือน มาขับรถชมเมืองอุทัยเลยซึ่งตอนนี้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
พาซิกแซกไปหาตั๊กแตน
ไปไปหาตั๊กแตนกันตั๊กแตนคือเพื่อนเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปเดินขึ้นเขาเพื่อไปตามหาหมุดโลกที่คุณคนนี้เขาเคลมว่าเป็น ที่สองของเอเชียใช่ไหมเป็นหมุดที่สองของเอเชีย
ต้องเรียกแม่เลี้ยง
อืม
แม่เลี้ยงพ่อเลี้ยง
เป็นเจ้าของธุรกิจ
ดูเรากินดิ
ทำไมอ่ะ
ยุบอะ ดูดิ ยุบอะปกติจะไม่กินน้ำยุบนะครับแต่ร้อน
อันนี้คือ อร่อยจัดหรือว่า หิวจัด
ร้อน
เออร้อนจัดอย่างนี้วะ ไปเดี๋ยวไปเจอเพื่อนกัน เพื่อนเรามาทำบุญที่อุทัยเป็นประจำเพราะว่าตั๊กแตนเคยเรียนอยู่ที่นี่เนาะเคยบ้านอยู่ที่นี่ด้วยปะ มาเรียนเฉยๆอืม
เรียนโรงเรียนประจำอยู่ที่วัดท่าซุง
อืมก็เลยมาทำบุญกับที่วัดท่าซุงเป็นประจำใช่ไหม
ใช่เป็นลูกศิษย์ที่นี่
เดี๋ยวเราไปหาตั๊กแตนกัน นะครับ
ความรักดีก็เลยอ้วน
<laughs> ก็ in love แล้วก็ enjoy eating ด้วย เดี๋ยวเราไปหาตั๊กแตน
เราจำไม่ได้ว่าน้องชื่ออะไรวะ
น้องชื่ออะไรอย่าเรียกน้องเธออย่าเรียกใครว่าน้องเด็ดขาด
ตั๊กแตนเคยบอกว่าชื่ออะไรสักอย่างเขาลืมวะ
ถึงแม้แฟนเพื่อนจะเด็กกว่าเราแต่เราจะไม่ใช้คำว่าน้องเราต้องห้าม
เราใช้คำว่าน้องตลอดเลย
เราห้ามเรียกใครว่าน้องเราเรียกชื่อเราเรียกแทนตัวเองว่าเราอย่างนี้เข้าใจไหมเธอ
แต่เราเห็นนับถือพระที่นี่
อ๋อ
และลูกศิษย์วัดเนี้ยก็จะมีทั่วมีเยอะมากแล้วเขาก็เหมือนเอาลูกมามาเรียนที่โรงเรียนนี้และโดยที่
อ่าฮะ อืม
ใครที่จะเข้ามาเรียนเรียนเนี้ยก็ต้องสอบคัดเลือก
เหรอ
เออแล้วก็จะมีเสียค่าเทอมเป็นปีอย่างทองคำอันเนี้ย
แล้วเขาต้องใส่ชุดไทยด้วยเปล่า
ใช่ชุดไทยแล้วก็เนี่ย background ตรงเนี้ย ที่คนจะต้องถ่ายแล้วก็ตรงที่สวนที่เราผ่านมาก็คนก็ชอบไปถ่าย
อ๋อ เออแต่ที่มัน
เนี่ยนี่ก็ห้องน้ำหมดสุขาหมดเลย
โอ้
มันจะไม่เยอะได้ไงเธอ
เฮ้ยแต่ตรงนี้สวยอยู่นะเนี่ย
อืม
เฮ้ยตรงนี้สวยอ่ะ
เขาปรับปรุงไปเรื่อยๆไงปรับปรุงแบบ
เพราะมีคนมาทำบุญเยอะมั้งเนาะ
ทำบุญใช่เยอะมาก
เขาก็เลยมีเงินมาแบบแบบบูรณะปรับปรุงต่าง
ใช่ใช่สร้างนั่นสร้างนี่ไปเรื่อยเยอะแยะ
แสดงตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กับคนที่เราแนะนำแล้วซัมวันคนนั้นก็คือตั๊กแตนครับ <laughs> ต้องเหมียวบิงบิงด้วยนะ แล้วก็อยู่กับแหม่มด้วย อันนี้ก็คือเพื่อนที่เราไม่ได้เจอกันมานานมาก เธอรู้ไหมเราไม่เจอกันมากี่ปี
ใช่แล้วค่ะ เกือบสองปี
เธอจำไม่ได้
ไม่รู้อ่ะสองปีเหรอ
ครั้งเอาเอาเอาเราอ่ะ
เกือบสองปี
ท้องกับยานะ
คือจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ใช่
อ๋อไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ไหม
นึกนานมาก ไม่ใช่
เฮ้ยมีเจอกันก่อนหน้านี้ด้วยเห
งาน
เออมีเจอกันหลังจากนั้นอีก
รอ
เป็นงานสำคัญของบุคคลคนหนึ่งเรานึกเร็วนึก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 
งานแต่งเจ้
เออเออใช่
เจ๊ตะกะแตนจำไม่ได้
อ๋ออ๋อ
<laughs> ว่าไปงานแต่งเจ๊
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เออ นั่นแหละ เจ๊แต่งงานเมื่อ นี่ต้องไปเปิดดูเลยนะว่าเจ๊แต่งงานเมื่อไหร่ เพราะว่าแหม่มบอกว่าน่าจะสองปีกว่าแล้วนะ
เออสองปีแล้วเหรองานเจ๊ก็แต่งงานมาสองปีแล้วสิ
แต่ว่า ปี เกือบจะสองปีแต่ยังไม่สองปีเพราะว่าแต่งตอนปีสองพันสิบเก้า
เกือบจะสองปี ขาดสองเดือนครึ่ง
จำได้ว่าเจอกันครั้งสุดท้ายตอนนั้นแหละ แล้วเธอแต่งตัวน่ารักมาก แต่เราเจอกันแป๊บเดียวเองตอนนั้นนะ
เออใช่ไอ้ที่ฟูฟูใช่ไหม
อันนี้คือยังอยู่ที่เดิม
เอ้ยอยู่ที่เดิมแต่มีห้องพักมีแบบ
มีห้องพักด้วย
คือสามารถแบบยังไงวะเลี้ยงได้ทุกคนอ่ะ
เกิดเด็กได้ทุกคน
อันนะ
งั้น
ขอ
แม่
นัด
มาเถอะ
เลี้ยงจริง
คือตอนนี้จองเพื่อนจองคิวแล้วนะ ก็คือจะไปถล่มตั๊กแตน
ขอให้มา
แต่ว่า แต่แต่ก่อนนะบ้านเธอไปยากนะกว่าจะขับรถไปถึง
ๆใช่ใช่ ไปยากจริง
คือเพื่อนจะเมาโค้งก่อน
เฮ้ยแต่
ลี้
หรือเปล่า
มัน
จริง
มันก็ต้องแบบมันต้องมายากดิบรรยากาศมันบริสุทธิ์อ่ะ
เออ
ๆอันนะ
คือคือบรรยากาศมันดีอ่ะเออจริงจริงมันไม่ร้อน
เดี๋ยวนะ แล้วถ้าสมมติว่ามันมีอีกฝั่งหนึ่งอะที่มันไปทะลุเชียงใหม่ได้ใช่ไหม
ไม่ร้อน
หมายถึงว่า สมมติว่า
อ๋ออ๋อถ้าจะไม่ผ่านโค้งใช่ไหม
เออเออ
ใช่ใช่ก็
มันจากเมืองลี้แล้วก็ไปเชียงใหม่
ไปลำปาง ไปลำปาง
แล้วมันไปยากกว่ากันไหม ถ้าจากเชียงใหม่มาลี้โดยใช้เส้นทางนั้น ที่ไม่ได้เข้าตัวเมืองก่อน
มันมันไกลมันไกลหน่อยแต่ว่าแต่ว่าเราไม่ต้องผ่านโค้งไง
ไกล ไม่โค้งเหรอ
ไม่ไม่โค้งไม่โค้งเหมือนเหมือนที่เจอเหมือนนับโค้งใช่ไหมกี่โค้งนะ
เออแบบนับโค้ง
กี่โค้ง
จำไม่ได้
ร้อยเท่าไหร่นะ
เออ ไม่รู้กี่โค้งยัง
ร้อยกว่าโค้ง
มันเยอะอะ
เก็บคลิปนั้นไว้หรือเปล่าไม่รู้
มันเยอะมากตอนนั้นอะ
โอเค เนี่ยค่ะ อันนี้คือเรามาเจอกันสามคนอยู่ที่อุทัยธานีไปแล้ว บ๊ายบาย เรากำลังจะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย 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 หน้าเรามืดแน่ไป เราบ๊ายบายจากคนนู้นแล้วเราก็ไปกับคนนี้ต่อ
ต่อจ้ะ
เธอไหนเธอบอกเธอจะพาเราไปถนนคนเดินไง เธอรู้ยังว่าถน่นคนเดินจะปิดแล้วนะ
ใช ปิดตอนสองทุ่ม
คือตอนนี้คือถ้าไปถึงปุ๊บก็คือช่วยแม่ค้าเก็บร้านแล้วนะ
ใช่ไหมคะก็เริ่มเก็บแล้ว
เออใช่ แม่ค้าก็ถามว่าหนูมาช่วยเก็บร้านเหรอลูก ไปไปไป
ก็เรารู้ว่าถ้ามาเจอตั๊กแตนเราก็จะต้องเมากันเยอะเพราะเราไม่ได้เจอกันนาน
เมากัน มาก
นานมาก
เราไม่เจอนันไปงั้นเราไปกันแต่ไปดูว่าจะได้ไปถนนคนเดินหรือไปช่วยแม่ค้าเก็บร้าน
ไปกินบรรยากาศตอนกลางคืน
เออเออไปชมวิวไปชมวิว
โอเค
ไป เออ แล้วคนอุทัยเที่ยวเที่ยวร้านเราที่ไหน
ไปเที่ยวร้านเหล้าที่นครสวรรค์
เที่ยวผับที่ไหน ต้องขับรถไปนครสวรรค์เลยเหรอ
นครสวรรค์มันเยอะไงมันมีเยอะ
เออ จะดีสองทุ่มก็คือเงียบแล้วไม่ค่อยมีรถนะ
อืม
อย่างแยกตรงเมื่อกี้ตรงที่ไปวัดท่าซุงแล้วพอกลับมาตอนแรกมันก็ยังมีรถวิ่งเยอะๆอยู่เนาะ
อืมนี่เขาเริ่มกลับแล้วเนี่ย
พอกลับมาก็ไม่ค่อยมี
เนี่ยก็คนที่มาเที่ยวเนี่ยเดินกลับไปรีสอร์ท
เฮ้ย เดินกลับอย่างนี้เลยเหรอไกลมาก
อืม
ข้างไหนอ่ะข้างหน้านั้นเหรอคือ คือข้างหน้าคือตรงที่จะไปอ่ะ
เนี่ยอันนี้คือบ้านจงรักที่ตอนแรกเราจะพาเธอมา
อ๋อ
มันจะเป็นเล็ก
เคยเห็นในรีวิวว่าเขาแบบรีวิวร้านนี้ด้วยว่าในอุทัยมีร้านบ้านจงรัก อันนี้นะครับคุณไกด์ของเรานะครับพามาเดินที่ถนนตอกโรงยาเป็นถนนคนเดินมีเฉพาะวันเสาร์ซึ่งตอนนี้ก็คืออย่างที่คาดไว้เรามาช่วยแม่ค้าเก็บร้านหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเรามาเดินเก็บบรรยากาศแล้วก็มีร้านมุสลิมอีกร้านหนึ่งแล้วอันนี้เขาขายอะไรอะ ร้านแรกที่อยู่ อ๋อแต่ร้านแรกที่อยู่เมื่อกี้น่าจะขายข้าว ข้าวหมกไก่แล้วก็ร้านเมื่อกี้ขายไก่ทอด โอ้ยเสื้อสวยจังเลย ส่วนใหญ่เน้นขายเป็นของกินบ้าง
ๆยาย่ามาเต้นลีลาศอ่ะ
ได้ลีลาด
ไม่อันนี้อันนี้
อันไหน
ที่เป็นเหมือนการท่องเที่ยวท่องเที่ยวอุทัยอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราส่งให้ดูเป็นบ้าน บ้านที่มีของเก่าเยอะอ่ะ
เนี่ยเหรออันเดียวกันปะของร้านเขาปะ
อันเดียวกันอันเดียวกันใช่
อ๋อ เขามีเป็นอะไรเนี่ยเศษภาชนะ หลงจากไฟไหม้ตลาดเมื่อปีสองสี่เจ็ดแปด เป็นลายจีนเหมือนเมืองอุทัยนี่ มีอะไรข้องเกี่ยวกับจีนจีนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเขาต้องมีเขียนว่าถ่ายรูปฟรีด้วยเหรอวะ เออเป็นอะไรเก่าๆแบบที่แหม่มบอกจริงด้วยตั้งแต่สมัยก่อนที่ทำการค้ากับจีนเหรอ นี่นะคะตะกาศตะตะกาศวะ <laughs> เอาใหม่ครับตลาดเก่าบ้านสแกกรังซึ่งถนนคนเดินแม่ค้ากำลังเก็บแล้วนะครับผมก็มา มาอะไรวะมาช่วยแม่ค้าเก็บร้านหรือเปล่าและก็นี่อ้าวเขาก็ขายตรงนี้ต่อด้วยเหรอจริงๆแล้ว
แค่ถึงตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็สุดแค่นี้มันมันไม่ยาวมาก
อ๋อ อ๋อ นี่นะครับเราอยู่ตรง วงเวียนเดินนันดักกับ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 
แล้วก็
เนี่ย
อยู่นี่
อ๋อ วงเวียนโดนัลด์ดักที่มาเกิดจากเม้นเป็นพะโล้นะครับ
จริงๆมันจะเป็นเป็ดแบบนั้นเว้ย
แล้วมีใครเขา
เป็ดแบบนั้นอะ
แบบไหนอ๋อเป็นเป็ดธรรมดา
แล้วมันไม่ตังไงมันก็เลยเป็นอันนี้
ก็เลยมาเป็นเป็ดโดนัลด์ดักแทน
ใช่
แล้วมีใครบอกพี่โน้ตเขาหรือยัง ว่าทำไมต้องเป็นโดนัลด์ดัก
มีป้าร้านเนี้ยเป็นคนบอกใช่
มีคนอธิบายแล้วใช่ไหม โอเค
ถ่ายรูปไหม
อันนี้คือส้มซ่านะครับ ก็เลยสั่งน้ำส้มซ่าเย็นมากินสักหน่อย อันนี้คือน้ำส้มซ่านะครับ เดี๋ยวจะลองกินก่อน ที่เขาใส่น้ำเชื่อมมาให้ อืม อืม
ถ้าไม่ได้ใส่อ่ะ มันจะมันจะออกอมเปรี้ยวอมหวาน
มันก็เฮ้ยจะบอกว่าเหมือนมะนาวก็ไม่เหมือน จะบอกว่าเหมือนส้มก็ไม่เหมือน จะบอกว่าเหมือนมะกรูดก็ไม่เหมือน
ใช่
เพราะว่าผสมอันนี้มาแล้วด้วยมั้ง แต่มันก็สดชื่นดีนะ
ไม่แต่ถ้ารสชาติ
เหมือนกิน
รสชาติปกติของส้มซ่ามันจะอมเปรี้ยวอมหวาน
อืม
มันคือส้มแหละ
อารมณ์เหมือน กินมะนาวโซดา เออ เออ ใช่ เหมือนกินมะนาวโซดาเลย แดงๆ น้ำส้มซ่าเย็น ขนมปัง อันนี้เป็น original รสสตรอเบอรี่ แล้วจะเป็น original ได้ไง นั่นแหละ เป็นขนมปังจากร้านบูบัน
รส ดั้งเดิมขนมปังดั้งเดิมรสสตรอเบอรี่
เออ ขนมปังดั้งเดิม แต่ว่ารสสตรอเบอรี่นะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็มีอีกอันนึงจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวหยิบก่อน เรามารีวิวในรถเนี่ยจ้า charcoal ซึ่งลืมถ่ายรูปแล้วก็ต้องมาถ่าย โดยใช้แสงจากไฟรถเนี่ยมาถ่าย เพราะว่าผมลืมถ่ายรูปแต่ผมจะกินแล้วหิวมาก